มงานได้ ได้ รับประทานกัน อันนี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้เป็นยำรวมทะเลนะครับ น่ากินมาก น่ากินมากๆนะครับ แล้วก็ใช้
ปลาร้า
น้ำปลาร้าเข้มข้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ของเข้มใช่ไหมพี่
ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่ปลาร้าต้องแกะเข้มต้องแกะใส่เอง
อ๋อ
ใส่ไหมคะเติมไหมคะ
อ่า
เข้มต้องแกะข้างหลังก็ใส่เลยครับ
นี่นะครับ ก็จะเป็นน้ำสตรอเบอรี่ ใส่อะไรนะพี่
พุดดิ้งพุดดิ้ง
อ่าพูดเอง
อุ้ย
ลั่น ลั่นลั่น
ทายอีกเยอะๆนะ
ขอบคุณที่รักกันนะฮะ
ให้อินปลาร้าให้หน่อยนะพี่จอน
ใช่ นี่ไงเอามาเติมเลย
นี่
มาเติมเลย อ่ะ
เฮ้ย เน่าแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อ หอมมาก หอมมาก หอมจริงๆ
แอนถ่ายคลิป
จ๊อก ใส่เข้าไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันจะมีน้ำปูอยู่ในนี้ด้วย
กินเปล่าๆได้ด้วย
กินเปล่าๆก็ได้ เอาไหมล่ะ พี่จอน อืม ทำได้แตก ปูสีมันแบบดีมากเลยอะ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้อวยนะ น้ำปลาร้าเข้มข้นครับ ใส่กับอะไรก็อร่อย ใส่น้ำนี่ไหม
ใส่กับน้ำเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมขอบคุณ บ้านเด็ก เข้มทุกคนนะครับ คุณ support
หิวอ่ะ
เออหิวอ่ะ
อือหือเดี๋ยว
เขาสั่งยางสั่งอะไรไหมอ่ะสั่งที่เขาก่อนก็ได้
จะรอให้ขึ้นไปทำให้เนี่ย
โอ้โห
เออเดี๋ยว
อืม
ขึ้นขึ้นไปทำให้ด้วย
เร็วๆจะ
อร่อยทน เอาไหม เออ
ใส่แว่นกินด้วย
เดี๋ยวมันไม่ใช่ครับ
เรากินกลางแจ้ง
ขึ้นไปยำไหมคะ ขึ้นไปยำไหมคะ
อืม เฮ้ยมันอร่อยจริงนะพี่ตั้ม
ว่าอร่อยสิ
อือหือ กะกินแบบเอาอิ่มอ่ะไม่ได้กินโชว์อ่ะ
ดูดน้ำมั่งดูดน้ำมั่งเดี๋ยวน้ำน้อยใจ
อืม
น้ำมั่งดูดน้ำเออ
มีชานมด้วย
ชานมไข่มุกก็มีนะฮะ
ดื่มแล้วตื่นเลยกินแล้วตื่นเลย
กินแล้วส่วง ไปขึ้นไป
อร่อย
อืม
เอาอินเสิร์ตป่ะต้องทำไหม
เดี๋ยวขึ้นใหม่
ภายในภาพนิ่งยัง
ขามุกไม่อยู่ข้างล่าง ข้างบน
ไม่หลุดได้ภาพนิ่งยัง
พี่จอนเขาดูดขนาดนี้เราถ่ายเขา
ไปไหนอะกล้องไปไหน
โทษโทษ
หน่อย น้องอุตส่าห์ดูดขนาดนี้นี่
รีวิวความเทพ
โอ้ย โชว์กินแบบ
ลดน้ำหนักไม่ใช่เหรอคะโอ้แต่มันอดใจไม่ได้จริงๆครับ ต้องขออภัยขอสักหนึ่งวัน
น้ำปลาร้า
คือยังไงล่ะพี่แอน
ก็เอาเอาอันนี้ลงอันอันนี้อันนี้เพิ่งถืออันนี้เพิ่งถือถืออันนี้เออ
เออ เข้มจะกินน้ำปลาร้าให้ดู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กินสิบโลลดลดหนึ่งกิโล ยอมฮะยอมอร่อยจริงๆ ไม่ได้มีแค่ยำทะเลนะครับเรามียำครบทุกอย่างเลย ใช่ไหมครับ
ต้องยำขนมจีนน่าจะอร่อย
อืม
เอาไว้เอามา
อืม
เนี่ยถ้าเกิดเอาน้ำปลาร้าเข้มมาใส่กับยำ
วันหลัง F หน่อยนะคะ
อ่า
ขนมจีนนะกินเลยอ่ะ
วันหลัง F ยำขนมจีนหน่อยนะคะ
ต้องลองชิมนะฮะ
เอายำขนมจีนใส่กับน้ำปลาร้า
ใครน่ารักที่สุดในโลกครับ มันอร่อยจริง เออ
อันนี้สั่งยำไม่ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าตัวเองอร่อย จริงๆ
Where are you? I'm eating ยำเอ่อซีฟู้ด ใช่ไหมถูกไหมถูกอ้าว ถูกเฉย อร่อยครับอร่อยอร่อย อร่อยเลยอ่ะ
ใส่น้ำปลาร้าแล้วลงตัว
เครื่องฟอง ตรงตัวครับ เครื่องก็เยอะอันนี้ก็เยอะ
เอายำอะไร
ไม่เขาอยากเขาอยากเมนูรังสรรค์เมนูอะไร
สารพัดยำ
สารวัตรยำเหรอ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลย
เอาไปวางตรงนี้นะ
ของขึ้นไปเตรียมของ
ได้เตรียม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 ของไว้ได้เลย
นะ ทีมงานอิ่มท้องเราก็อิ่มใจ ขอบคุณที่เอ็นดูเข้มฮอป เป็นแต่แซ่บนะแซ่บครับ โคตรแซ่บอ่ะ อืมแล้วอ๋อนี่แบบ
ไปได้เลยครับ
ใส่เต้นให้นางด้วย มาม่าเลยพี่จอน ให้พี่จอนไปกินของพี่เข้มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นข้างในก่อนก็ได้
นะ
แต่มันไม่เต็ม
ขอกล้องนี้รูปนึงครับ หนึ่งสองสาม
พี่เซนอ่ะ
เป็นใช่ไหมแค่ปากกาปากกาหยิบได้เลยค่ะเลือกสีได้เลย
เลือกเลยครับแปดสิบสี่
เข้ม fasting I'm eating อืม ร้อนไหม ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่เท่าไม่เท่าไหร่ก็ไม่แล้ว
เห็นไหม
โอ้
เหงื่อเข้าตา
ไปไหนไปไหน
เอาล่ะ มันไม่เห็นนะ
อืม
เดี๋ยวไปทำกระเป๋า
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวนี้ขึ้น
เป่าลงก่อน
ดูดไม่ขึ้น
ตาสวด
เป่าลงก่อน
เอาก่อน
การันตีว่าเม็ดมุกใหญ่จริง
รอบหน้าไม่ได้มุกนะ
พี่ตั้มเห็นในในไลฟ์สดเห็นไหม
อ๋ออันนี้ไม่ต้องหรอไม่ได้
ยังไงเป็นวันนี้สิเข้ม เซ็นหนึ่งนะลูกเออ
ไม่เห็น
หนูเซ็นตรงเสื้อสีขาวดูสิ
ต้องเอาสีขาว
เสื้อสีขาว เออนั่นแหละลูก เออเก่งมากค่ะ เออ ทุกที่เลย
ได้แล้วค่ะ
ว่างๆนะ
ได้ได้แล้วค่ะ
ถูกไหมครับผมเอาลงมาได้อีกหน่อยนึงนะ
เลิศ
อ่ะให้ให้เขาทำเดียวหน่อย
ฮะ
ให้เขาทำเดียวหน่อย
เรียวเรียวเรียว
ใช้อะไรบ้าง อันนี้คือก็ถือนะถือไม่ถือ
ได้ถือได้ เรียวเรียวเรียว
อ่ะพาเดินชมเหรอ
มันติดอ่ะ <laughs>
เป่าลมสิ
อืม
support ไหมดีไหม
สด
ทำไหม
ทำสด ร้านยำ
สัญญาของเข้ม
เข้ม ไม่ใช่ของเข้มหรอกเข้มแบบจ้างมา
วันนี้เป็นของหนูไง ร้านยำของเข้ม ปลาร้าของ
เข้มอาจจะมีแล้วเข้มข้นครับ ยำเข้มเข้มรสแซ่บ
เข้มนั่งตรงนู้นได้ไหมนั่งข้างบนตรงนั้นได้ไหมขอบขอบนิดนึงอ่ะพี่เกียร์
ๆนี่หรอ
พี่พี่ทำผ่าน
ใช่ เดี๋ยวพี่ถ่าย
ได้บลาตาม
ไปวางเอาแค่ตุดวางเฉยๆพี่ถ่ายรูปเฉยอ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
อ่ะแคปเลยค่ะแคปเลย
หนึ่งสองสามหล่อมากเดี๋ยวนะหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค
อันนี้พร้อมยัง อันนี้บนนั้นพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมให้น้องยำได้เลย
ค่ะโอเคมาเดี๋ยวเปิดของ
ได้ครับ
อ่ะ
ชื่อชื่อ
ไม่มีค่ะ
มาสวย
มัน
จะได้ประกาศเรียนเสร็จ
นี่ว่าไม่หวานมากโอเค
แล้วตรงนี้ก่อนลูก
พี่ตั้มถ่ายอะถ่ายความ
ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูตรงไหนพี่แล้วหนูขึ้นเรือระวัง
มาอันนี้ไลฟ์ไลฟ์อยู่
เดี๋ยวก็วางระวังมุมๆก็ได้นะ
มองบ่เห็น
เขาเรียกมันเธอสด
ครับผม เข้มมันทั้งคน
ใช่ใช่
แม่แม่มาสิแม่
แทนแทนขอขอทิชชู่หนึ่งตัว
น้องเข้มแค่เทน้ำยำใส่นะคะ
เม้มปาก
นี่ ขอบคุณครับ มา
ผู้มันสดวันนี้นะครับอยู่ในกองฟ้าพยับพร้อมกับฟู้ดทรัคจาก
เอ่อ เข้มขยับขยับทางนี้เพราะโอเคพอโอเค
บ้านคนรักเข้มนะคะ
พี่คะ พี่คะหนูขอยืมได้ไหม
พร้อมนะ
<laughs> ยืมพัดลม <laughs> ดูกับดาวค่ะ
มาพร้อมห้า
ค่ะค่ะสี่สามสอง
ครับ สวัสดีครับเที่ยงบันเทิงสดวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่กองฟ้าพยับนะครับและฟู้ดทรัคจากบ้านคนรักเข้มทุกคนนะครับผมที่นำฟู้ดทรัคมาให้กับ ทีมงานได้
อร่อย
กินและอิ่มอร่อยไปกับเข้มหัสวีร์ครับ
วันนี้เป็นร้านอะไรกับร้านอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นร้านยำครับมีร้านยำแล้วก็มีร้านน้ำ
แล้วก็ร้านน้ำ อ่า
น้ำ ทุกน้ำเลยทั้งโซดาทั้งไม่โซดามีครบหมด
งานนี้มีรสยำแน่นอน
มีแน่ๆ
เดี๋ยวจะให้เจ้าตัวรังสรรค์เมนูหน่อย
เดี๋ยวผมจะเป็นยำทะเลให้กินนะฮะใส่หมูสับเยอะๆฮะแบบที่เคยไปกินที่ร้านอาหารเลยเหมือนเรา
เออ คือเป็นคนชอบกินยำเหรอเราชอบไหมเป็นคนชอบกินยำหรือชอบกินของแซ่บ
ใช่ หลายๆคนก็จะเรียกคนละยำบ้างยำเดียวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เป็นคนชอบกินยำกัน
ชอบกินยำชอบกินยำ
อ่ะพร้อมยัง
ชอบกินอะไรแซ่บๆ
พร้อมพร้อม พร้อมจะเป็น
อืมกระดุม
พร้อมยำหรือยัง
ไปเดี๋ยวผมพาไปดูผมยำดีกว่า
พร้อมยำหรือยัง อ่าไป
จะน่าแซ่บขนาดไหนไปดูเลยครับ
ไปไปยำ
ครับ
คือไปยำ เอาขึ้นยังไงถึงจะยำได้เธอคิดอะไรเนี่ยมันเราจะมอง
พี่ตั้ม
หมูสับอยู่ด้านนั้นนะคะ
ภายนอกเสียงไหมนะ
หมูสับอยู่ข้างใน
ระวังระวัง
ใส่แค่น้ำยำอย่างเดียวเลยค่ะ
เพื่อภายนอก
ลวกให้หมดแล้ว
อ่าลวกไว้หมดแล้วอ่าบอกก่อนนี่พี่เตรียมเครื่องไว้ให้แล้วอ่ะยาวหมูสับอ่ะ
เห็นไหมคะทุกคน หนูมองไม่เห็นใครเลยตอนนี้
ข้ามไปด้วยลูก
ใส่หมูสับซะน้อยหนึ่งซะน้อยหนึ่ง
เห็นไหม
น้อยไหม
ไม่น้อย
ไปแล้วนะฮะเราจะใส่น้ำยำแล้วนะครับผม เสียงมันรบกวนนะ
ปลาร้าอยู่ไหนอะ
ปลาร้า ปลาร้าอยู่ฝั่ง
ปลาร้าอยู่ข้างหลังนะ
ไม่เพราะว่าเครื่องเขาเยอะ
เออ
ขาดไม่ได้
ถ้าตกลงไปร้อนนะ
เป็นปลาร้าต้ม
ต้มครับอ่าโอเคพอ
ใส่อะไรนะ ใส่อะไรคะ
ใส่น้ำปลาร้าเข้มข้นนะครับ
หมุนหน้า
มันก็ใกล้เกินนะพี่จอน
มันติดมันติดถอยหลังได้เลยไหมลูก
มันต้องมีที่
ถ้าใครจะถอยดีเออ
นะฮะ
เออ
อ่า มีเมนูอะไรนะคะคุณน้ำยำ
อันนี้เป็นยำทะเลใส่หมูสับครับ อือหือ อือหือ
จานอ๋อจานอยู่ข้างหลังนะ
อุ้ยกระเด็นกระดอนลูกเอ้ย
เตรียมจานไว้ยัง เตรียมชามไว้ยัง
อะไรค่ะถ้วยถ้วยถ้วยอยู่ไหน
ขึ้นไม่ได้แล้ว หันด้านหลัง ข้างบนข้างบนข้างบนนี่นี่นี่
ข้างบนข้างบนนู่นไม่ใช่พี่นี่หลังหลังนี่
พี่เข้มพี่เข้ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โน่นโน่นโน่นสีดำ
นี่ไหลไหลไหล
พี่เข้มตรงนู้นค่ะ
นั่นน่ะเออ
เออ
อืม
โอ้สีแบบ
เลือกเลยนะให้ใครชิมเมนูเนี้ยเลือกได้เลย
โอ้โห
โอ้โห
สีปลาร้าเลิศ
จริงๆเข้มสมชื่อ
เข้มเลือกเลยได้เลยนะลูก
เออ
อืม มาเลย
น้ำลาย
โอ้ เสน่ห์ปลายจังหวัด
ไปจัง
จังหวะ
อ๋อ
มันจะชิมตัวเองก่อนไหมอ่ะ
ไหนโชว์ให้คนดูดิ
คนดูอ่ะยกถ้วยมาโชว์หน่อยไหมลูกเออนี่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของแท้ของแท้
เห็นไหม
อ่ะโอเค
อืมดูเขาสิ
สิกินสิเออ ชิมเลย
ทุกคนเริ่มหิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ยตีรอ กินเถอะ เดี๋ยวยังไม่กิน กินได้เลยลูก
ดูสี
ยั่วยั่วสุด
อือหือ
เป็นไง แต่ว่า
อร่อย
อืม
โคตรแซ่บทัน
เออกินก่อนเลย กินก่อนเลย
อืม
โอเคชิมแล้ว
โคตรแซ่บอ่ะแซ่บนะ
อืม
โคตรแซ่บอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเพราะอะไร
อร่อยมาก
อร่อยเพราะ
เพราะน้ำยำ
ไม่
เพราะตัวเองยำ
อ๋อปลาร้า
ไม่อร่อยเพราะอะไร
ต้องทำกินเอง
เออ อ่ะลงมา อ่ะอยากให้
อันนี้ไม่เอาเอาแครอทดีกว่า เอาแค่แครอท
ไม่ได้ลูก ไม่ได้ลูกเอามาเอาลงมามา
อ่ะไปไปร้านน้ำกัน
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้มเดี๋ยวขอถ่ายรูปรูปนึงได้ปะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ได้ mock up พอดีเลย
เอาด้วยเหรอเนี่ย
พี่ตาลหนูฝากพี่ตาลด้วยนะ
ได้พี่ตั้มพี่ตั้ม
เดี๋ยว
อ่ะคุณก็ดูหน้า คืออะไรคืออะไรพูดออกมา
เปรี้ยว
พูดออกมา
เอาเอาอร่อยมันอร่อย
พูดออกมาจากใจ
อร่อยจริงๆอร่อยอร่อยอร่อย
มันแซ่บจริง
แต่เผ็ดมาก
กินประจำ
ฟังครับฟังครับ
โอ้โหหลังมาก
จับให้
แซ่บแซ่บ
พี่ตั้ม
อ่ะพี่ตั้มสู้
พูดความในใจออกมา
พูดความในใจด้วย
พูดออกมาเอาทิชชู่มาเช็ดปากด้วย
อร่อยตาสวด
เป็นไง
อร่อยอร่อย
เข้าใจใช่ไหม
อร่อย
อืม
เหมือนผมเห็นแม่ผมอยู่ไหนนะ
เออไหนไหนไหนหาคนชิมหาคนชิม
ๆไป
สายไหม
หาแม่
ขอให้แม่เหรอ
แม่อยู่ไหน
โอ้เรียกกันว่ายังยังแดงขวดไม่แดงขวดอยู่
แม่บอกว่า แม่ชิมยำฝีมือลูกหน่อย
เออ
ขอขอไม่
อันนี้ยำเอง โคตรเลิศโคตรแซ่บ
ตรงนี้พอไหม
มามามาที่ไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทิชชู่หน่อย
พี่ตั้ม
เป็นไงแม่
เป็นไงบ้าง ฝีมือลูกเองนะฝีมือลูกชาย
อะไรไหม
อร่อยไหม
แม่ไลฟ์สดอยู่นะแม่
แม่ว่าไง
<laughs>
ตั้งใจมาอาหารกลางวันค่ะวันนี้
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะแต่เผ็ดค่ะ
เออปกติที่บ้านเป็นคนแม่เป็นคนกินรสอะไร
เขาไม่เผ็ดขนาดนี้
เลยจ้ะ
แต่ลูก
เขาเผ็ดมาก
ลูกชายชอบ
เฮ้ยได้ได้เลขตัวได้จ้ะ
เออ
ตัวไหนตัวไหน
ไม่บอกไม่บอกวันที่หนึ่ง
เออ
วันที่หนึ่ง
ตอนนี้แม่ไม่ว่างรบกวนแม่ เออเอาเดี๋ยวแม่ให้ซื้อแม่ซื้อหวยต่อก่อนแม่ซื้อสลากกินแบ่งต่อได้เลยจ้ะ
ไป
เอาไปรถน้ำกัน
เออของ
อ่าไปแล้วนะ
ไป แม่ถือให้นั่นน่ะ เอามองไง ไม่ไปข้างหน้าเหรอคะเอาให้แม่
ให้แม่เขาทำมาดี
หวานเย็นขอบคุณค่ะ
ปัก
อร่อย
ไม่หาทางออกบ่พอ
เป็นอะไรกัน หน้าเหมือนกันมากเลย อ๋อพี่น้องเหรอ
พี่น้องพี่น้อง
เข้มหลอก เข้มหลอกให้กิน
แล้วแนะนำว่าแล้วก็มีร้านน้ำนะคะให้อิ่มอร่อยกันก็ขอบคุณแฟนๆเนาะให้
หลังจากที่กินยำแซ่บแล้วเราก็มีน้ำมาลดความแซ่บ
ไม่มีน้ำไม่ตาย
โอ้ผมไม่ทำเจ็บขนาดผม
แต่หนูใส่เข้าไปสามกระบวยเลยไม่เหลือ
ใส่เยอะ
พี่เข้มใส่ไปกี่ช้อนคะ
สามกระบวย
ผมชอบ
สามกระบวยเต็ม
อันอันอันที่พี่พี่เข้มกินนะนะใส่กระบวยเดียวที่พี่
มองไม่เห็น
สามกระบวยใหญ่
เข้มนั่งกินตรงเนี้ยใส่กระบวยเดียว
เหรอ
เออ
ใช่
เผ็ดไหมบ้าง
เลยเถิด
อ่ะ
ครับ
อ่ะโอเคจากยำแล้วก็มีนี่ด้วย
ต้องมี
สามสอง
จาก
ยำ
ยำนะครับเราก็จะมาแก้เผ็ดกันด้วยน้ำแบบซ่าๆสดชื่นสดชื่นหน่อยนะครับด้วยร้านน้ำก็ อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับบ้านคนรักเข้มทุกคนที่นำ food support มาในวันนี้นะครับ
อืม
ดีใจมากๆ
อืมก็ถือเป็นกำลังใจ
จริงๆกับข้าวกองก็อร่อยแต่วันนี้เราเอามาเสริม นะครับมาเสริมให้ทุกคนได้แบบเลือกเลือกสรรได้กินกันอะไรเงี้ย ขอบคุณเด็กเข้มทุกคนครับ
เออแล้วก็ต้องก็กำลังถ่ายทำอยู่เนาะฟ้าพยับอย่างเมามัน
ใช่เข้มข้นมากๆครับสำหรับละครเรื่องฟ้าพยับนะครับผมที่ถ่ายทำกันแบบเข้มข้นมากๆวันนี้ก็จะมีแบบฉากบู๊ฉากแอคชั่นเยอะมากๆแล้วก็ ทั้งเรื่องก็เตรียมความ สนุกไว้ให้กับแฟนๆได้ชมกันฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเข้มพักผ่อนได้เปียกหมดแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
คุณเข้มคุณเข้ม ขอบูมแมลงหน่อยได้ไหมครับ แต่คุณหันมา
บูมแมลงเหรอ
ใช่บูมแมลงจ้า
เอาแบบใช้ได้เลยแบบใช้ไม่ได้
เอาแบบใช้ได้เลย
โอเค
มาหนึ่งสองสาม โอเคได้
ได้ไหม
น่ารัก
โอเค ขอบคุณครับ
เผ็ดมากใส่กระบวยเดียวก็ก็พอแล้ว
น้องแบบว่าจี๊ดจ๊าดมาก
บ๊ายบาย